และแล้วสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวนะครับกับ imobile IQX ZEEN มือถือ Android ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง imobile นะครับที่ มีจุดเด่นฝุดๆเลยก็คือตัวนี้มากับหน้าจอ 5 นิ้วแบบ Super AMOLED ความคมชัดระดับ HD นะครับ 1280 x 720 เดี๋ยวนะ พูดใหม่อีกทีสิ HD แบบ Super AMOLED เนี่ยนะกับ imobile ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับที่ imobile มากับจอ Super AMOLED แบบสวยคมสะใจนะครับ สีสันที่แบบว่า ลึกสุดๆ แต่ก่อนอื่นที่จะไปคุยกันเรื่องหน้าจอนั้นเราดูตัวเครื่องก่อนดีกว่านะครับ ตัวเครื่องที่มาแบบหน้าจอ 5 นิ้วนะครับ ตัว ขอบสันนะครับเป็น เคลือบคล้ายโลหะปัดเงานะครับ สีออกทองอ่อนๆนะครับ ตัวเครื่องสีขาวข้างหน้าและหลัง ด้านข้างจะเป็นปุ่ม power นะครับ ปุ่มปรับเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็อีกด้านไม่มีอะไรเลยนะครับ ด้านบนเป็นช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร ด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบสาย USB สายชาร์จและสาย Data แล้วก็รูเล็กๆจะเป็นรูลำโพงสนทนาโทรศัพท์นะครับ ตัวเครื่องน้ำหนักเบานะครับ หน้าจอสีสันสวยงามมากๆ มากับ Android ตัวใหม่ล่าสุด หน้า UI นะครับ สวยงาม ทีนี้เราจะมาทดสอบการใช้งานกันดูว่าการตอบสนองจะเป็นอย่างไรบ้าง ทีนี้เรามาลอง เข้าเฟซกันดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นั้นก็กำลังต่อ Wi-Fi อยู่นะครับ ก็โหลดนู่นนี่เทคกันเลยนะฮะ ก็ การเล่นเฟซก็สวยงามอย่างที่เห็นนะครับ ชัดเจนดี และไอจง IG จะเป็นอย่างไรบ้าง ลองดู IG ซิ IG ก็พูดถึง IG นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ follow IG ของผมนะครับ @xenonart นั่นเอง อันนี้เลย สักครู่นะครับ นี่ xenon art อันนี้นี่เองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นคลิป เป็นทดสอบถ่ายมือถืออีกหนึ่งรุ่นนะครับ การใช้งาน IG ก็สวยงามนะครับ โดยเฉพาะกับหน้าจอ คมๆแบบนี้นะครับ เรียกว่าสบายมาก ก็การใช้งาน Instagram ก็อย่างที่เห็นนะครับ ลื่นไหลนะครับ และด้วยขุมกำลังข้างในนะครับ ที่มากับ CPU แบบ Quad Core ความเร็ว 1.3 GHz นะครับ RAM 1 GB ความจุภายในตัวเครื่อง 16 GB เรามาดูกันว่าเขามีแรมเหลือให้ใช้เท่าไหร่นักนะครับ หลังจากล้างเครื่องเสร็จปุ๊บมีแรมเหลือใช้เกือบครึ่งกิกหรือโทษนะฮะเกือบครึ่งกิกหรือ 400 กับ 9 เมกะไบต์ เรามาทดสอบการเล่นเกมนะครับ ก็เห็นมีเพื่อนๆถามหานะครับ ถึงเกม โหดๆอย่าง ไหนอะ อย่าง นี่เลย Kritika นะครับ ก็ สังเวยชีพดูซิว่าการใช้งาน Kritika จะเป็นอย่างไรบ้าง หรือก็กำลังโหลดอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เกมนี้โหลดนานมากใครเล่นอยู่ก็พอจะรู้ว่า โหลดได้สะใจสุดๆไปเลย เอาละครับเพื่อเป็นความไม่เสียเวลาผมตัดมาที่เกมนะครับเพราะกว่าจะเข้าได้นี่ค่อนข้างนานนะครับเรามาลองดูนะครับกับการทดสอบ imobile IQX ZEEN นะครับกับการเล่นเกม Kritika นะครับเกมออนไลน์ แบบว่านั่นนะเดี๋ยวนะปั๊บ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 นะครับ CPU Quad Core นะครับ 1.3 GHz ทำงานได้เป็นอย่างดี RAM 1 GB ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเกมหนักๆแนะนำว่าเราควรจะ ไป เคลียร์ memory นะครับหรือเรียกคืนแรมเสียก่อนนะครับได้ก่อนที่จะใช้งานเพื่อว่าการเล่นต่างๆจะได้สะดวกนะครับ ลื่นไหลเป็นธรรมชาติ โอ้ยโอ้ย โอเค และนี่ก็เป็นการทดสอบ Kritika นะครับเล่นซะเหนื่อยเลยเพื่อนๆที่เล่นนี้ประจำหรือว่าเพื่อนที่สนใจนะครับกับ iQX นะครับก็เห็นแล้วว่าการใช้งานกับด้านการเล่นเกมแบบหนักๆแบบนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ออกมาก่อนนะเหนื่อยและ กดปุ่มโฮมค้างไว้นะครับเพื่อเรียกโปรแกรมที่เปิดค้าง จัดการลบทิ้งนะครับเรียกคืน Memory ก็ใช้โปรแกรม Clean Master ก็ได้นะครับเป็นการเรียกคืนแรมอีกเช่นกันก็เราทดสอบการเล่นเกมแล้วเราทดสอบ Facebook แล้ว IG แล้วนะครับเข้าเว็บก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เรามาดู การดูวิดีโอดีกว่าว่าหน้าจอ Super AMOLED เทพๆนั้นการดูคลิปผ่าน YouTube จะเป็นอย่างไรบ้าง ทดสอบ YouTube นะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเรามาลองกับ Channel นะครับ Wide World HD นะครับช่องลูกชายของผมนะครับฝากไปกด Subscribe กันสักนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ก่อนนอนเนี่ยนะครับมาต้องกดดูว่าป๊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 าวัยมี101คนแล้วครับทำไงวัยถึงมีเยอะๆครับป๊าป๊า ก็คงต้องช่วยลูกโปรโมทนะฮะก็ฝากรบกวนเป็นกำลังใจให้เด็กๆแล้วกันทีนี้เรามาดูกันว่าลูกๆน้องวายนั้นนะครับมีคลิปอะไรน่าสนใจบ้าง ก็เลือกจากการไปเที่ยวญี่ปุ่นก่อนแล้วกันซึ่งถ่ายด้วย เป็นกล้องรู้สึกจะเป็น โซนี่นะครับโซนี่
We are going to Akihabara. So we will have
If we have fun this time, if this we go to Yodobashi Akiba, right? Located at Akihabara Station.
They have toys.
Lots of toy, huge collection, right? Let's go. นะครับหน้าจอ Super AMOLED นะครับแสดงผลได้อย่างสวยงามนะครับสะใจมุมมองนะครับ angle ในการมองนั้นเรียกว่าเกือบ 180 องศาทีเดียวนะครับ
Sixth floor of
เสียงก็นะครับเสียงดังชัดเจน เสียงนะครับออกทางด้านหลัง ปิดก็เงียบเปิดก็ดังนะครับ การใช้งานเปิดจนสุดนะฮะก็เรียกว่ายังไม่แตก นะครับเห็นไหมฮะการแสดงผลนั้นสวยสุดๆนะครับคมมากๆ แล้วก็เป็นวิดีโอที่น่ารักจริงๆเนาะก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับฝากไปกด subscribe ช่องลูกชายของ xenon art ด้วยนะครับ Wide World HD นะครับจดไว้จำให้แม่นๆไปกดดูกันหน่อยนะครับลูกชายกำลังพาเที่ยวอยู่ตอนนี้ ไปญี่ปุ่นนะครับ 5-6 episode ด้วยกันแล้วก็มีการรีวิวของเล่นต่างๆใครที่ชอบของเล่นนะครับดูได้ผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดีนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทดลองนะครับเอาหน้าจอของ iQX ZEEN นะครับเข้ามาใกล้หน้าจอเลนส์กล้องวิดีโอนะครับตอนนี้ระยะแค่1นิ้วมาเท่านั้นนะครับเห็นว่าภาพคมชัดไม่ได้มีแตกนะครับ Have fun.
Yes.
เห็นไหมฮะ คมชัดขนาดนี้นะครับก็โอเคไปดูกันต่อได้ใน YouTube นะครับแล้วก็ เพิ่งเห็นแล้วว่าหน้าจอตัวนี้มันดูสะใจมากนะครับและด้วย CPU สเปคแรงๆแบบ Quad Core 1.3 นะครับแรม1 กิกที่เรียกว่า เพียงพอต่อการใช้งานนะครับแม้กระทั่งการทดลองเล่นเกม Kritika นะฮะ โดยรวมแล้วตัวนี้ให้ความประทับใจค่อนข้างสูงนะครับและประทับใจกว่าทุกๆตัวนะครับที่ test ตัว imobile มาทั้งหมดเนื่องจากหน้าจอที่คมชัดสะใจนี่เองตัวกล้องนั้นก็ไม่ผิดหวังเหมือนเดิมนะฮะเอาเป็นว่าใครที่ สนใจนะครับไปจับตัวจริงดูได้นะครับสนใจโดนๆเมื่อไหร่ก็จับจองเป็นเจ้าของนะครับกับ imobile IQX ZEEN ตัวนี้ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวนี้ xenon art แนะนำอย่างแรง ก่อนจากกันนะครับแอบกระซิบไว้ว่าเท่าที่ลองเล่นตัวนี้นะครับหน้าจอมันคมๆแบบนี้เนี่ยนะเกิดอาการคันปะ สงสัยไหมว่าเฮ้ยวันดีคืนดี iMobile แม่งเอาหน้าจอ Super AMOLED มาลงเนี่ยนะ จอซัมซุงไม่ใช่เหรอ หรือไม่ใช่ของซัมซุงเอ๊ะหรือยังไงอยากรู้แม่อยากรู้นะครับช่วยกัน ดูคลิปกดไลค์กันเยอะๆเดี๋ยวผมจะทำนะครับ เรียกว่าอะไรดีต้องบอกว่าคลิปทดสอบหรือว่าบทความรีวิวนะครับ imobile IQX ZEEN เจียมตัวหรือไม่เจียมตัวไม่รู้แต่ขอปีนกระไดนะครับ ไปสู้กับเจ้าพ่อจอ Super AMOLED อย่างซัมซุง เอา A5 หรือเอา A7 หรือเอา โน้ต3แม้โน้ต4ดูเป็น 2K นะมันจะดูเอาเปรียบกันเกินไป แค่โน้ต3ตอนนี้10,000กว่าบาทก็ราคาต่างกัน 3 เท่าแล้ว ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอพิจารณากันครับว่าเราจะทำรีวิวอีกหรือไม่นะครับ กับ imobile IQX ZEEN สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผมศิรนาถลาไปก่อนนะครับ มีปัญหาคาใจสอบถามนะครับ ติชมไม่ติดีกว่าชมอย่างเดียวนะครับ ไปก็ได้ที่หน้าเพจของผมนะครับ www.facebook.com/xenonartpage นะครับ รีวิวอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ดูได้ที่เว็บของผมนะครับ www.xenonart.com วันนี้ผมนายอาร์ตนะครับ xenon art ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย